ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ ช่องนิยายวายฟังฟินฟินช่องนี้มีแต่ นิยายวายสนุกสนุกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศหน้าฝนกับปริยวิทย์นะครับ เมื่อเสียงของฝนนั้นสิ้นสุดลงไปแล้วตอนนี้ก็มีเสียงของเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างล่างนะครับดังสอดแทรกขึ้นมาอาจจะมีเสียงจิ้งหรีดบ้างเสียงอึ่งอ่างคางคกบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นอรรถรสอีกอย่างหนึ่งนะครับให้คุณผู้ฟังได้เพลิดเพลินไปกัน กับการรับฟังนิยายนะครับฟังไปพร้อมๆกันเลยก็ ขออภัยด้วยนะครับสำหรับเสียงรบกวนนะครับยังไงก็ต้องอ่านให้จบอัดเอาไว้สำหรับ ทยอยให้คุณผู้ฟังฟังในหนึ่งสัปดาห์นะครับ มันจำเป็นที่จะต้องอ่านในวันฝนตกวันนี้จริงๆต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ปราบพยศไอ้แป้งบทที่ยี่สิบวันนี้เสนอ เป็นบทที่มีชื่อว่า คนสวยขาของทศกัณฐ์ พาร์ทหนึ่ง โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับ ต่อไปนี้ ไม่ว่านายจะอยู่ที่ไหน จะไปไหน มันจะอยู่ในสายตาของคนอย่างฉัน ไม่คลาดคลา แม้แต่ องศาเดียว ไอ้แป้งฝันว่า ได้ยินคำคำนี้ ก้องอยู่ในหู รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ได้ แล้วก็ยังรู้สึกขนลุกชะมัด รู้สึกเหมือนถูกซ้อม ด้วยชายฉกรรจ์นับสิบ จนเกิดตั้งคำถามกับตัวเองขึ้นมาแวบหนึ่งว่า ไอ้คำพูดที่ชวนขนลุกคำนั้น เป็นคำพูดของใครกันนะ พยายามนึกภาพใบหน้าของชายในฝันผู้นั้น แต่นึกยังไง ก็นึกไม่ออก นี่กูเมาขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้ โอ้ย ปวดหัวชะมัดญาติ พร้อมไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พร้อมไหม คำถามนี้ น้ำเสียงแบบนี้ ทันทีที่คิดได้ ไอ้แป้งกระโดดโหยงขึ้นไปยืนอยู่ตรงหน้ากระจก สภาพร่างกายภายในตอนนี้ ก็ย่ำแย่มากพออยู่แล้ว วงเล็บอ่อนปวกเปียกไปทั้งตัว สภาพเรือนร่างภายนอกยิ่งดูแย่ขึ้นไปใหญ่ รอยดูดสีช้ำเป็นรูปริมฝีปาก ระบายไปจนทั่วทั้งเรือนกาย มันสุดจะบรรยายจริงๆ รอยดูดทั้งใหญ่และถี่ แถมยังอยู่ทุกซอกทุกมุมของร่างกาย รอยสักสีที่ว่าเข้ม ยังดูเบาไปเลยเมื่อเทียบกับรอยช้ำนี่ ไอ้คุณ ทศกัณฐ์ ไอ้แป้งเดินกลับมาแล้วถลาลงไปที่เตียงนอน เมื่อรู้ว่า ถึงโกรธมากมายไปก็ทำอะไรไม่ได้ เมื่อคืนนี้ เขากับหมอนั่น สนุกกันมาก จะโทษอีกฝ่ายคนเดียวก็ไม่ถูก เพราะไอ้แป้งมันสมยอม คิดมาถึงตรงนี้ก็หน้าแดงก่ำ รีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างกายเปล่าเปลือยของตัวเองเอาไว้ในทันที แต่ทว่า แต่ทว่ายิ่งดึงก็ยิ่งพบว่ามีอะไรบางอย่างติดอยู่ตรงข้อเท้า มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงข้อเท้าที่เกี่ยวกับผ้าห่มเอาไว้ ครั้นพอจะลุกขึ้นนั่งแล้วเอื้อมมือไปจับดู เสียงข้อความแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือ ก็ดังขึ้นซะก่อน รูปภาพเรียวขาสวยของใครบางคน พร้อมกับกำไลข้อเท้ารูปหัวใจสีชมพู พร้อมด้วยข้อความแคปชั่นใต้รูป คล้ายกับว่าแคปหน้าจอมาจาก ไอ จี คำคำนั้นเขียนเอาไว้ว่า คนสวยขาของทศกัณฐ์ ต่อด้วยแฮชแท็กถ้อยคำคำหนึ่งที่ว่า แฮชแท็กปราบพยศไอ้แป้ง ไอ้แป้งถึงกับรีบเอามือขึ้นปิดปากตัวเองไว้แน่น ดวงตาเบิกโพรงด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ในชีวิตของคนอย่างมัน จะมีไอ้บ้าที่ไหน มาบอกว่ามันเป็น คนสวยของใครสักคน ได้อย่างที่ไอ้คุณทศกัณฐ์คนนี้มันกล้าพูด กล้าโพสต์ กล้าโชว์รูป และแคปชั่นแบบนี้ลงในโลกโซเชียล หรือว่าแค่อยากจะท้าทายให้ใครต่อใคร มาตั้งคำถามให้เดาไปต่างๆนานา ให้ตื่นเต้นเล่นๆไปก็เท่านั้น ก็คงจะแค่ ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นละมั้ง เรามันก็แค่ ของเล่นชั่วคราว มันคงน่าตื่นเต้นดีใช่ไหมล่ะ กับผู้ชายแมนๆสักคน ให้สมกับคำพูดที่ว่า ชายได้ชายคือชายเหนือชาย หรืออะไรเทือกนั้น เหมือนกับใครต่อใครที่ผ่านมา เอ๊ะ กำไลข้อเท้า รูปหัวใจสีชมพูงั้นเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เมื่อคืนงั้นเหรอ ไอ้แป้งถลกผ้าห่มออกทันที เพื่อดูสิ่งที่อยู่ที่ข้อเท้า วงเล็บ ตามภาพ ค่อนข้างแน่ใจเป็นอย่างมากว่า ในภาพนั้นคือขาของตัวเองแน่ๆ สีชมพู งั้นเหรอ จี้เพชรแท้ รูปหัวใจ ดวงเล็ก สีชมพู สามเม็ด ประดับอยู่บน กำไล ที่คล้องอยู่ที่ขาทั้งสองข้าง มันสวยมาก สวยจนรู้สึกว่าใบหน้านั้นชาวาบ ช้ำแดงเห่อ วงเล็บ แอบภาคภูมิใจในตัวของสามีนิดๆแหละ ดูออก ถึงแม้ว่าคนอย่างไอ้แป้ง ค่อนข้างจะไม่ค่อยเหมาะกับสิ่งสวยงาม สักเท่าไหร่ จี้เพชรรูปหัวใจดวงเล็กๆเอ่ย สีชมพูเอ่ย กำไลข้อเท้าเอ่ย หรือ ตัวการ์ตูนคิตตี้เอ่ย ก็เหอะ แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไอ้แป้งชอบทั้งนั้น แต่ทว่า แต่ทว่าน้อยคนนักที่จะรู้ว่ามันชอบนี่นา และแล้วในที่สุด ไอ้แป้งก็อดใจไม่ไหวที่จะเอื้อมมือไปสัมผัสกับสิ่งสวยงาม ที่น่าชื่นชมนี้ ด้วยเรียวนิ้วมือสวย อันคำว่าสั่งทำพิเศษของคุณทศกัณฐ์ มันคือความพิเศษสุดที่สุดแล้ว ในโลกทั้งสาม เป็นแค่กำไลข้อเท้าที่ประดับด้วยเพชรแท้ ที่ถูกเจียระไนมาเป็นอย่างดีแล้ว ก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งอีกด้วย นั่นก็คือ จี พี เอส ติดตามตัวนั่นเอง นอกจากมันจะร้องเตือนให้รู้ว่าคนที่ใส่ไว้ อยู่ที่ไหนแล้ว มันยังคอยร้องเตือนในยามที่คนใส่กำลัง พยายามจะถอดมันออกอีกด้วย เรียกได้ว่า เพียงแค่สัมผัสก็ส่งสัญญาณเสียงเตือนไปถึงเจ้าของตัวจริงของมัน นั่นเอง มันเป็นอะไรที่ ร้ายกาจมาก แล้วถามว่า ไอ้แป้งรู้ไหม คำตอบคือ ไม่รู้ยังไงล่ะ ทันทีที่ได้ยินสัญญาณเตือนถี่ๆจากโทรศัพท์มือถือ ทศกัณฐ์ก็ลุกพรวดออกจากโต๊ะทำงานที่อยู่ในห้องทำงานภายในบ้านของตัวเองในทันที ด้วยหัวใจที่เต้นรัวแปลกๆ ใจหายแปลกๆ จนต้องรีบวางปากกาที่อยู่ในมือทันที ด้วยความไวแสง แล้วเดินดิ่งไปยังห้องนอนที่อยู่ติดกันอย่างรวดเร็ว แม้กระทั่ง อรัญเองก็รีบวิ่งตามเขาไปติดๆแทบไม่ทัน จนได้พบกับภาพที่เห็น เป็นเพียงแค่เจ้าสุดแสบกำลังชื่นชมความงามของเครื่องประดับชิ้นนี้อยู่ก็เท่านั้นเอง ถึงได้หายใจโล่งออกมา <sighs> ตื่นแล้วเหรอ เป็นไง ชอบไหม ของแบบนี้ เนี่ย นี่มันอะไรกัน ถามว่าชอบหรือเปล่า เออ ฉันว่าน่าจะชอบนะ ชอบสีชมพูไม่ใช่เหรอ กะ กู เออ มึงรู้ได้ไง ไม่ใช่สักหน่อย ผู้ชายที่ไหนจะชอบสีชมพู บ้าหรือเปล่า เอ๊ะ ทำอะไร จะ อย่านะเว้ย ใครให้พูดกูมึง ถ้ายังไม่หยุดพูด ฉันจะไม่ใจดีกับนายอีกแล้วนะ ทศกัณฐ์กระโจนขึ้นมาค่อมร่างที่ยังไม่ได้สวมใส่อะไรของไอ้แป้ง อย่างรวดเร็ว แบบไม่มีสัญญาณเตือนใดๆเลยด้วยซ้ำ ร่างเปล่าเปลือยถูกกดทับลงมาจนแนบชิด แบบไม่มีเหลือ แม้ช่องว่าง ทั้งที่อรันเลขาของอีกฝ่ายก็ยังยืนอยู่ในห้องนี้ด้วยแท้ๆ สมกับเป็นคนที่คิดแล้วทำเลย พูดแล้วทำจริง ไม่มีผิดไปจากมาตรฐานที่เป็นอยู่เลยแม้แต่น้อย ไอ้แป้งถึงกับตกตะลึงตาค้างตัวแข็งทื่อ ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่คิดว่า ไอ้บ้านี่น่ากลัวชะมัดญาติเลย จะให้ลงมือ หรือจะยอมพูดดีๆ ว่าไง คุณกัน ดี ไม่พูดกูมึงแล้วนะ จนกระทั่งไอ้แป้งพยักหน้าทีๆให้เป็นคำตอบ ทศกัณฐ์ถึงได้ยอมลุกออกจากร่างล่อนจ้อนของอีกฝ่าย ก่อนจะรีบดึงผ้าห่มมาปิดให้ด้วยความไวแสง ถามว่าชอบไหม ทำไมถึงทำแบบนี้ ทำไม สำหรับคนอื่น อาจจะเป็นแหวนแทนใจ แต่ของฉัน เป็นกำไลข้อเท้าแทนใจไงล่ะ ไม่เหมือนใครดี ฉันชอบอะไรที่ไม่เหมือนใคร และฉันก็คิดว่า มันเหมาะกับนายดีด้วย สวยดี หมายถึง ทำไมถึงต้องทำถึงขนาดนี้ แค่เงินร้อยล้านก็ชดใช้ให้ไม่หมดแล้วไหม ชดใช้ชาตินี้ไม่หมด ก็ตามไปใช้ยันชาติหน้า ดีซะอีก ชาติหน้าเราจะได้เจอกันอีก พูดอะไร บ้าไปกันใหญ่แล้ว ไม่มีเรื่องที่ว่า ให้เอามาพูดล้อเล่น เรื่องแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องมาพูดตลกนะ อาอาอา ไม่พูดแล้วนะ บนเป็นคุณแม่ไปได้ สรุปชอบหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบจะได้ปาทิ้ง แล้วสั่งทำใหม่ ปาทิ้งอะไรกันล่ะ เสียดายของ ของมันมีราคา ทำทิ้งๆขว้างๆได้ไง <laughs> เพราะเป็นสีชมพูใช่ไหม นึกอยู่แล้ว นี่ ไม่ใช่ซะหน่อย ใครบอกว่าชอบสีนี้ <laughs> ทศกัณฐ์ลุกขึ้นยืนทันที ก่อนจะเดินไปเปิดตู้เสื้อผ้า ตู้เครื่องประดับ และตู้เครื่องใช้ทุกอย่างทุกตู้ ออกไปทีละตู้ ของทุกชิ้นทุกอย่างทุกชนิด ล้วนแล้วแต่เป็นคอลเลกชันสีชมพูอ่อน ไปจนถึงสีชมพูเข้ม ทุกเฉดของสีชมพูเท่าที่จะหามาได้ เขาเปิดออกให้ประจักษ์แก่สายตา คู่สวยของไอ้แป้งในทันที แน่ใจเหรอว่าไม่ได้ชอบสีนี้จริงๆ ตัวการ์ตูนคิตตี้สีชมพูนี่ เป็นตัวการ์ตูนตัวโปรดของใครกันนะทศกัณฐ์ดึงเอาตุ๊กตาคิตตี้สีชมพูออกมาจากตู้เครื่องใช้ ออกมาถือโชว์ให้ไอ้แป้งดูเป็นขวัญตา เพราะเป็นเด็กผู้ชาย ถึงต้องคอยเก็บซ่อนความรู้สึกชอบ สีชมพูเอาไว้ในใจเรื่อยมา เพราะเป็นเด็กผู้ชาย ถึงไม่เคยบอกใคร เรื่องที่ชอบตัวการ์ตูนฮัลโหลคิตตี้สีชมพูหวานแหวว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไหม ที่เคยคิดว่าอีกฝ่ายคิดจะเก็บเขาเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องระบายอารมณ์ หรือเป็นแค่ของเล่นชั่วคราวเพียงเท่านั้น ทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ ไอ้บ้า ไอ้แป้ง ปล่อยเสียงร้องไห้โฮออกมาอย่างไม่เก็บอาการอะไรอีกต่อไปแล้ว คนที่ต้องคอยทำตัวเข้มแข็ง เพราะคิดว่าตัวเองเหมาะกับบุคลิกแบบนี้มากที่สุดแล้วอย่างไอ้แป้ง มันอ่อนแอลงไปภายในชั่วพริบตา เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยมาตั้งแต่เด็กจนโตแล้ว ที่ต้องคอยทำตัว เป็นคนแข็งแกร่งตลอดเวลาที่อยู่ต่อหน้าใครๆ แม้แต่ความฝันที่อยากจะเป็นนักร้อง มากกว่าเป็นช่างซ่อมวิ่งเปรี้ยวในตำนาน ก็ยังต้องเก็บซ่อนเอาไว้ อยู่กับฉัน นายเป็นตัวของตัวเองได้นะ หืม รู้ไหม <laughs> เลิกร้องไห้ได้แล้ว หืม ร่างบางกว่า ตัวเล็กตัวน้อยลงมาทันที โดยไม่ต้องพยายามฝืนตัวเองอีกต่อไปแล้ว เขาสามารถร้องไห้เสียงดังลั่น อย่างที่ไม่ต้องอายว่าใครจะดูถูกว่า ไม่เป็นลูกผู้ชายอีกต่อไป แม้แต่ แม้แต่ตอนที่ถูกเอ็ด ช่วงชิงความบริสุทธิ์ไป ก็ยัง ต้องพยายามทำตัวให้ดูเข้มแข็ง ทั้งที่ข้างในมันบอบช้ำ จนเกินจะรับไหว จนกระทั่งยอมคบกับอีกฝ่าย และจนกระทั่งเผลอใจไปรักคนแบบนั้น อย่างเกือบจะถอนตัวไม่ขึ้น แม้กระทั่งถูกนอกใจ ก็ยังต้องฝืนทำตัวเหมือนว่าไม่เป็นอะไรอีก รู้แค่ว่าเขาจะอ่อนแอไม่ได้ ก็แค่นั้น แป้ง ฉันไม่ได้อยากทำให้นายร้องไห้นะ แค่ไม่อยากให้นายกดดันตัวเองอีกต่อไปแล้ว อยู่กับฉัน ทำตัวตามสบาย ชอบสีชมพูได้ ใส่ชุดนอนคิตตี้ได้ ใส่ขาสั้นได้ หรือแม้แต่ จะไม่ใส่อะไร ก็ทำได้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าบทสรุปสุดท้ายของการสนทนาในครั้งนี้ จะจบลง บนเตียง แต่มันก็ไม่มีอะไรเกินจริงไปกว่าคำที่เขาจะบอกว่า วันนี้ไอ้แป้ง มีความสุขมากๆจริงๆจบลงไปแล้วนะครับสำหรับปราบพยศไอ้แป้งเป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้ทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกใจฟูขึ้นมาบ้างหรือเปล่าครับ หวังว่านิยายวายเรื่องนี้จะเข้าไปอยู่ตราตรึงในหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ ฝากคุณกันและก็ไอ้แป้งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ฟังทุกท่านไปนานๆนะครับถึงแม้ว่าจะอ่านไปจนจบแล้วก็กดเข้าไปฟังอีกครั้งได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ และก็กดเข้าไปฟังนิยายวายเรื่องอื่นๆ ถึงจะเคยฟังแล้วก็ฟังซ้ำอีกรอบได้นะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ปริยวิทย์รักคุณผู้ฟังทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ